เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่กับเกม Attack on Titan หรือผ่าพิภพไททันนั่นเองนะฮะ one two check check ช่วงนี้ผมเสียงแหบนะฮะ เดี๋ยวขอล็อกอินเข้าเกมก่อนเชนรอง โอเค อันดับแรกเนี่ยเราต้องมาแต่งตัวละครกันก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปลุยโหด เราจะเลือกเป็นผู้ชายละกันนะ ส่วนหน้าตาเนี่ยจะเอาแบบสุขุมนุ่มลึกนะ เอาแบบเทพๆไปเลย นี่หน้าเกรงขาม ใครๆเห็นก็น่ากลัว ทรงผมนี่ต้องแบบว่าปากนี่ต้องมีความเป็นผู้นำต้องมีความเป็นผู้นำสูงนี่เลย ปากแบบว่าฟันนี่ไททันเห็นปุ๊บกลัวเลยนะ วิ่งหนีกันกระเจิงกระเจิง เจอฟันนี้เข้าไปโอ้โหเฉาะเอ้ยเป็นกูกูวิ่งอ่ะมาเลือกทรงผมกันดีกว่า เอาทรงผมแบบสุภาพเรียบร้อยนะฮะทรงผมสุภาพเรียบร้อยนี่น่าจะเป็นแบบ นี่ครับทรงนี้ดูดีมากนะครับผม <laughs> ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มาเลือกเสื้อเอาเป็นสีดำเลยกันชอบมากสีดำส่วนธงนี่ไม่ต้องเอาหรอกผ้าคลุมเนี่ยเอาทิ้งไปนะฮะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปลุยกันเลย ผมจะสร้างในห้องเอเชียนนะฮะจะสร้างแบบให้คนเข้ามาร่วมได้นะครับผมไทยแล้วกันไทยเขียนไทยไปแล้วกันไทยผู้เล่นจำกัดสัก3คนแล้วกันนะครับจะไม่เอาหลายคนมากมายนะด่านจะเป็นด่านสำรวจนอกกำแพงนะครับผมภารกิจสำรวจนอกกำแพงวันนี้นะฮะเช้าๆเลยจัดไปแบบเบาๆนะฮะเลือกตัวละครฮึบ มาละนี่แหละเรามีทรงผมผู้ดีอยู่นะครับหน้าตาดูไกลๆนี่น่ากลัวนะถ้าไม่ได้ดูใกล้ๆเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยจะแบบน่าเกรงขามมากครับนะฮะเอสจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเจอไททันหนึ่งตัวข้างหน้าโอ้โหเสียงแหบไอสัตว์เอ้ยไททันมึง กูเสียงแหบ เสียงกูหายไปไหนกูต้องไปซื้อเสียงแล้วนะเนี่ยเหมือนนักการเมืองเขาทำนะฮะเฮ้ยจะ เสียงกูแหบแล้วก็เสียงกูหายเฮ้ยจะโอเคฮะโดดหนีก่อนตอนนี้รู้สึกว่าครั้งนี้กูเจอแอนนี่แน่นอนเฮ้ยสแมนมาเลยไอ้กลวกเอ้ยโดนหลอกแล้วไอ้โง่โอเคฮะไอ้ไททันตัวนี้มันช่างโง่เขลาเราจะจัดบทเรียนให้มันได้รู้ จุบ โอ้ my god โอ้โหจัดบทเรียนเรียบร้อยอย่า ไอ้แสบคัก มึงกินกูทำไมเนี่ยกินกูก็คงไม่อิ่มหรอกนะตัวกูเล็กนิดเดียวทำไมไม่กินหมากูวะฮะเนี่ยม้าตัวตั้งใหญ่เนี่ยโอ้โหต้องใช้ม้าเป็นตัวล่อแล้วทีนี้เอาละไอ้นี่คิดจะดวลหนึ่งหนึ่งกับฉันงั้นเหรอไอ้บ้าเอ้ย มึงมาเจอกูเสียงกูแหบไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียงเราถึงแหบวะทำไมเสียงเราถึงแหบ ทำไมเสียงเราถึงแหบก็เสียงมันแหบมันก็เลยต้องแหบ <laughs> ทำไมไม่โหดจังวะเฮ้ยเจ้า หลบได้เฟ้ยกลวกเอ้ยจัดการปิดฉากจุบจุบฟริงฟริงจุบปุ๊บอ้าว ทำไมมันฆ่ายากจังวะแต่ละตัวนี่ขนาดใช้สูตรฟันข้างหลังนะเนี่ยหรือว่าแพทมันอัปเดตใหม่วะเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานนะผมต้องแบบทำให้ชินมือก่อนอันดับแรกฟิงชุงชวิงวิ่งแหวงเอาละฮะเอาใหม่เอาดีๆละ รอดขามันไปไอ้เหี้ยโอ้โหลอดขา <laughs> ตายไป2ตัวแล้วครับทิมหายกู โอ้โหมากันเยอะเลยทีนี้มากันทั้งครอบครัวเลยไหมเนี่ย มาเลยกูไม่เคยที่จะกลัวใครโอ้โหมึงปาหินใส่โอ้ย ไอ้เชี่ยเป็ดโอ้ย ซ้ายขวาหน้าหลัง ถอยก่อนกูถอยก่อนถอยก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาช่วย กูสร้างห้องเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้ เฮ้ย โอ้โห กลางอากาศเลยนะไอ้บ้าเอ้ยกล้าดีไงทำเรื่องแบบนี้กูจะเอาไอ้ทรงผมโมฮอคก่อนแล้วกัน มึงกล้าตีกูมึงกล้าทำกับกูอย่างนี้เหรอ เสียงกูแหบโอ้ยโอ้ย นี่เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าอิสเป็นยา เรียบร้อยเฮ้ยชอบเฮ้ยชอบโอ้โหไอ้โอฮอกไอ้โอฮอกกล้าดียังไงทำเรื่องนี้ไอ้โมฮอกไม่ได้หรอกคิดจะยึดจุดนี้ยังเร็วไป10 ปีไอ้โมฮอกเอ้ย เฮ้ยชบอ๋อเฮ้ยชบชบชบชวิงวิ่งแหวงชบชบปั๊บปึ๊บนั่นไง โอ้โหฟันกูเย็นเลยเนี่ยมึงทำซะฟันกูเย็นเลยเหรอตอนแรกฟันกูไม่เย็นนะใช่หรือเปล่าวะน่าจะเย็นอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีหนีแล้วหนีออกข้างกำแพงโอเคอย่าปาหินใส่กูไอ้เหี้ยเสียงกูหายไปไหนเนี่ย กูต้องไปหาเสียงเสียงกูหายนะครับ โดดมาสิไอ้โง่เขลา โอ้โห หลบกระโดดได้โดนปาหินใส่มึงกล้าดีไงทำกับกูแบบนี้เนี่ย กูชักจะไม่ไหวแล้วนะกูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วเอามึงทำอะไรทำมึงเบ่งขี้เหรอโอ้ยจ้าของจริงมากูไปละของจริงมาละ ตัวเป้งเข้ามาตัวเป้งเข้ามาแล้วกูไปก่อนนะกูไปก่อนนี่นักมวยเอกเลยนะอาจ๊ะ อาจ๊ะโอ้โห โดนดักก้อนหินนี่กูตายแล้วพอจะมีทางรอดไหมเนี่ยถ้าเจอแบบนี้เข้าไปนะครับผมแนะนำเลยหนี หนีสิรออะไรโอ้โหโอ้โห กูไปแล้ว เสียงกูหายชิบหายละ ไม่ชิบหายแหละเสียงเนี่ยหายชิปไม่หายชิปอยู่กับกูนี่แหละนะ เอาละตั้งตัวได้แล้วเฮ้ยจ้าวู้ พุ่งไปพุ่งไปบินไป ใช่ โอ้โหก้อนหินลอยผ่านหน้าโอ้โหชิบหายแล้วอันตรายมากนะก้อนหินลอยผ่านหน้าอย่างนี้ไอหัวขาวมึงหลงฝูงเหรอมึงหลงฝูงกูรังแกมึงนี่แหละเฮ้ย อ้าว ไม่ อย่า แสบคักอ๋อกินแล้วหนีเลย เฮ้ย หนีโอ้โห โหดร้าย โหดร้ายเยี่ยงนี้ นี่คือจบสิ้นของมนุษยชาติใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระดอนนี่แหละได้โอกาสหนีแล้วกู มึงยังจะตามมาฆ่ากู โหดร้าย จริงๆทำไมถึงยิงพยอง เจอกับน้องไม่พูดจา ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห ตายอีกแล้วเหรอเนี่ย ไอชิบหาย ปล่อยกูเถอะนะปล่อยกูไปเถอะ ฮือฮ่าฮือฮ่าฮ่าฮือฮ่าฮ่าฮือฮ่าฮือฮ่าฮ่าโอ้โหมึงกระโดดถึงขนาดนี้เลยเหรออุ้ยตายแล้วไอ้เชี่ยมีตัวกระโดดถึงขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ยตายแล้วครับอุ้ย ไปละพุ่ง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 ไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยระวังหลังเอาไว้ด้วยพุ่งไว้พุ่งไว้พุ่งไอ้โอ้โหโอ้โหมึงบินได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห 1-1กันไหมฮะ 1-1กันหรือเปล่า 1-1อะได้นะเว้ยไม่เคยกลัว โอ้โหก้อนหินดักมาถึงก็ปาก้อนหินดักกูเลยเหรอ มาดวลกันดีกว่าเว้ยมาดวลกันสิวะ นี่ไงโดนหมัดเดียวจอดมึงเป็นวันพัดแมนหรือไงเนี่ยฮะต่อยกูหมัดเดียวอยู่นั่นน่ะต่อยกูหลายๆหมัดไม่ได้ยังไงวะเอาละ มันเสียศักดิ์ศรีเสียศักดิ์ศรีของเรามากเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้กูตั้งหลักก่อนสิโอ้โห บ้าเอ้ยไม่ได้ตั้งหลักเลยนะครับจุดนี้ เรียกได้ว่าเราจะตายกันอย่างเมามันนะครับ เอ้ยมันเริ่มกลับกันแล้วนี่หว่าอย่าโอ้โหมันปาก้อนหินดักเลยนี่หว่ามาดวลกูได้ ไอ้เจ้าไอ้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาดวลกันสิวะ ไอ้พวกกลากถั่วผมว่าผมต้องหนีล่อไททันหญิงมาแล้วก็กระทืบมันซะนะแล้วก็ลุมแล้วก็แบบลุมอ่ะมีคนเดียวเนี่ยนะเรียกลุมโอเคแล้วก็แบบ ฆ่ามันนะถ้าเจอกัน1-1เราไม่มีทางแพ้ใครแน่นอนนะครับเพราะท่านผู้ชมก็รู้สู้กันบนหลังม้าผมไม่มีทางแพ้แน่นอนใช่ไหม สงสัยจะเล่นเมาส์เอ็มเบดเยอะเกินไป จะโอ้โหไอ้นั่นก็มาไอ้เด็กปลาหินแม่งก็มาด้วยไอ้เด็กปลาหินมึงจะมาหรือวะกูขอ1-1ได้ไหมมา มึงเหรอมึงเอาเหรอมึงไปควงสวิงโอ้ไม่โดนตายห่าละ อย่า อึ๊บเออเออฮือฮือฮ่าฮ่าฮือโอ้โหเฉียดหัว ฮือฮือฮะยิงสลิงไม่ออกแก๊สหมด เอาละครับเริ่มใหม่แล้วนะตอนนี้โอเคเมื่อกี้เวลาหมดไปนะก็ถือว่าเวลาช่วยเราได้นะฮะ จ้ะอันดับแรกเราต้องอย่าให้มันยึดตรงกลางฮะเพราะว่าไททันหญิงจะเกิดถ้ามันยึดตรงกลางได้ไททันหญิงจะมานะฮะเราต้องรีบพุ่งทะยานไปอันนี้เป็นการแก้ตัวนะก่อนหน้านี้คือมาซ้อมไงทดสอบระบบเกมไม่ได้เล่นมานานปีนะครับเฮ้ยจะไอ้ทำไมมันดึงค้างไว้อย่างนี้อย่ารั้งกูไว้เลยอย่าขอร้องอะไรอย่ารั้งกูไว้เลยนะอย่ารั้งกูไว้เลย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  เฮ้ยนั่นไงตรงกลางมันกำลังยึดตรงกลางอยู่ไม่ไม่ไม่โอ้พระเจ้าโอ้ไม่โอ้ไม่นะอย่าทำอย่างนั้นสินายมันไม่เข้าใจอ่ะนายไม่เข้าใจฉันอ่ะนายไม่เคยโดนแบบฉันนี่ก่อนหน้านี้ฉันโดนอะไรมานายรู้บ้างไหมนายไม่รู้นายไม่รู้อะไรเลยใช่นายมันโง่เขลาเบาปัญญานายมันสะทุนถอยต่ำทรยศกากเกลียนไอ้พวกทรยศไอ้พวกโง่เขลา จะฟันไม่โดน เดี๋ยว ฉันจะหลอกล่อนายให้นายกระโดดลงไปแบบโง่ๆใช่แล้วแล้วก็มาดักที่ข้างหลังรอตุ๋ยตูดนายแบบอาเบะ เหมือนทาคาคาสุอาเบะรู้จักไหมนั่นแหละเขาเป็นพระเอกเชียวนะโอเคครับตอนนี้เราก็จะรอยึดตรงกลางได้เราก็สบายมาฟักเอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามาสิไอ้กลวกเอ้ยนายจะวิ่งเข้ามาทำไมนายจะวิ่งเข้ามาเอ้ยเชี่ย ทำไมไปโดนตามันซะงั้นไปโดนตามันซะงั้นโอเคเฮ้ยจึ๊บป๊าบตัวหนึ่งไปตัวใหม่ก็มาตัวเก่าไปตัวใหม่มาเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ยวุ่นวายซะจริงนะผมมึงเนี่ย กูฆ่าได้หนึ่งตัวตัวแรกที่กูฆ่าได้โคตรภูมิใจเลยเฮียเพิ่งฆ่าไททันได้หนึ่งตัว นะครับ โอ้โหมันเป็นอะไรที่เฮ้ยจะยา โอเคยึดได้เรียบร้อยหรือเปล่าเติมแก๊สต่อหน้ามันเลยใช่อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงมันก็แค่ไอ้พวกเกรดต่ำ ไอ้พวกเกรดต่ำกล้าดีไง ไอ้ ไม่โดนงั้นเหรอ เจอท่านี้หน่อยเป็นไง750นะเริ่มฆ่าไททันได้แล้วเว้ย เราจะยึดตรงกลางไว้นะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันหนักหนาสาหัสสากันถ้าเกิดแอนนี่โผล่มานี่เราตายแน่นอนนะเราต้องใจเย็นสุขุมแล้วก็นุ่มลึกเอาไว้เอาละตอนนี้แก๊สฉันจะหมดแล้วนะ เอาใบมีดหมดก่อนอีกเฮ้ยจะ ฮึบฟับฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บ เอาละช็อตนี้ไม่รอดนายไม่รอดแน่ฉันจะใช้วิธีการฆ่าแบบโง่ๆกากๆเกรียนๆให้นายตายไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายนี่ตายด้วยเทคนิคกากๆเนี่ยเป็นไงรู้หรือยังว่าการตายที่ง่ายดายมันน่าสมเพชขนาดไหนเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะตอนนี้เราเป็นฝ่ายล่าละ กูรู้แล้วกูจำได้แล้วว่าต้องเล่นยังไงความทรงจำเรากลับคืนเฮ้ยชึบปุ๊บปั๊บปั๊บชวิงวิงแวงดักนี่ฟุบควงนี่ปั๊บแก๊สหมดนี่ก็ขึ้นไปใช้เฮือกสุดท้ายฟันแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งไปพุ่งไปจากนั้นต้องใช้ม้าละไอ้สัตว์ม้ามึงจะดีฟทำไมเนี่ยมึงคิดว่ามึงเป็นโตเกียวดีฟเหรอโอเคจ้ะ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  ย่าย่าไททันอย่าเพิ่งมาส่งม้าไปให้กินก่อนจะ ชิบหาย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 ไม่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 มันต้องไม่ใช่อย่างนี้มันต้องไม่ใช่อย่างนี้โอเคเติมแก๊สแป๊บหนึ่ง กูไม่มีแก๊สแล้วมึงไล่กระทืบกูเหรอมึงไล่กระทืบกูในขณะที่กูไม่มีเอ้ยจ้าจ้าจ้า โอเคโอเค ฮึบฟึบ700แบบเบาๆไปก่อนนะโอเคมากูจะครองที่นี่ยึดตรงกลางไว้ไม่ให้ใครมาทำร้ายเราได้เฮ้ยเจ้าไอ้อาเบะอีไอ้พวกเกรดต่ำมึงตายซะนี่แหละต้องใช้วิธีกลยุทธ์ด้านมืดนะใช้วิธีสกปรกในการฆ่ามัน เฮ้ยจ้านี่ไงเราจะฟันตาให้มันแสบตาไปก่อนอันดับแรกฮึบวู้ฮู้ วู้ฮู้ เฮ้ยจะไปไหนเล่านี่ไงใช่แล้วนายมันเกรดต่ำนายมันไม่รู้อะไรเลย ใช่นายมันไม่รู้ นายมันไม่เคยที่จะรู้อะไรเลย ใช่ ไอ้หน้าตาเหมือนชินจังเลยนะมึงเนี่ย ไอ้ชินจังมึงมานี่ชินจัง ชินจังมานี่ชินจังมานี่ลูกมานี่มานี่เดี๋ยวพ่อจะให้อะไรลูกนะมานี่ลูกใช่อย่างนั้นแหละถูกต้องเดี๋ยวพ่อจะขอรอดดากลูกไปก่อนรอดดากไปทีนี้ปั๊บ พอรอดดากปุ๊บก็จะฆ่าลูกทิ้งซะนะเอาไอ้ชินจังมึงไม่ยอม มึงฉลาดแล้วชินจัง มึงเป็นไททันเผ่าพันธุ์ฉลาดใช่ไหมโอเคไททันมีหลายชนิดนะครับไอ้นี่น่าจะเป็นชนิดผมแดงทำไมไททันมันไม่มีหำวะอยากเห็นหำไททันนะทำไง ฮึบฮึบอัจฉะอาฮะเรียบร้อยเป้าหมายของเราก็คือยึดข้างหน้านี่แหละเราจะได้มีที่เติมแก๊สไงเล่าใช่ใช่ ใช่ เอาละเราจะฆ่านายแบบ คลาสสิกนะเราจะฆ่าแบบ เข้าข้างหลังแบบง่ายๆนะเพราะเราไม่รู้เทคนิคยากๆนั่นเองนะ <laughs> เอ้าโอ้โหแพ้ไททันซะแล้วนะครับแม่วันนี้มันช่างอนาถซะเหลือเกินผมว่าผมต้องหาพรรคพวกมาเพิ่มแล้วนะฮะไปตามพวกมาก่อนเดี๋ยวมึงเจอกันแน่ part หน้าเดี๋ยวผมพาคนมาเล่นด้วยนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก็เสียงแหบไอ้เหี้ยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับไปละ